สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูชัยวัฒน์พิรมกรรมนะครับหรือครูเหม่งนะครับ ครูประจำแผนกวิชาช่างกลโรงงานวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ต่อไปเราจะมาดูการสาธิตการใช้เครื่องกัดในการกัดชิ้นงาน นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างชิ้นงานที่เราได้ตัดมานะครับเมื่อผ่านการใช้เครื่องเลื่อยกลตัดมาปุ๊บเนี่ยชิ้นงานที่เราได้มาจะไม่ขนานกันซะทีเดียวนะครับอันนี้เราต้องการให้ชิ้นงานออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขนานกันก็ต้องใช้เครื่องกัดในการในการผลิตนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานของเครื่องกัดจะทำให้เหล็กตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำแบบไหน ครับครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องเอาชิ้นงานจับยึดกับตัวปากกาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับใช้ประแจ นะครับใช้ประแจขัน ด้ามปากกาล็อกชิ้นงานให้ ให้แน่นนะครับเพื่อไม่ให้ชิ้นงานหลุด นะครับ จากนั้นใช้ดอกกัด นะครับดอกกัดหรือดอกเอ็นมินเนาะ ถอดแป้นเกลียว ประกอบตัวสปริงยึดดอกนะครับหรือภาษาช่างเรียกว่าคอเลตเนาะ กดให้ล็อกนะครับจากนั้นนำ ตัวสปริง ล็อกดอกกัดใส่ที่หัวนะครับเอาดอกกัด ใส่เข้าไป จับยึดนะครับจับยึดให้ เต็มหน้าตัวสปริงนะครับให้คมตัดมันโผล่ออกมา เราจะไม่จับยึด นะครับเลยคมตัดออกมานะครับใช้ประแจขอนะครับล็อกดอกกัด นะครับจากนั้นจะสังเกตว่าที่ผมทำงานจะไม่มีการใส่ถุงมือนะครับเพราะว่า งานช่างกลโรงงานห้ามใส่ถุงมือในการปฏิบัติงานเลยเพราะว่ามันมีโอกาสถ้าเราจินตนาการว่าหัวมันหมุนแล้วมือเราใส่ถุงมือมันมีโอกาสดึงมือเราเข้าไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะปรับแกน Z นะครับให้ชิ้นงานมาอยู่ใกล้ๆกับเครื่องมือตัดเรา ที่ผมสาธิตจะเป็นลักษณะแมนนวลนะครับไม่ได้เปิด ระบบอัตโนมัติ อ่าให้มันเกือบเกือบถึงนะครับ หมุนแกน Y ให้เข้ามาหาตัวผู้ปฏิบัติงาน นะครับเริ่มชิ้นงานจากจุดใดจุดหนึ่งนะครับ จากจุดใดจุดหนึ่ง ก่อนปฏิบัติงานเมื่อหัวกัดจะหมุนนะครับจะต้องสวมใส่แว่นตานิรภัยเสมอ ครับจากนั้นเปิด หัวสปินเดิลทวนเข็มนาฬิกา จับ หมุนแกน Z ขึ้นไปให้ ตัวชิ้นงานสัมผัสกับดอกกัด เราจะเห็น เราจะสังเกตเห็น บริเวณเศษโลหะที่มันกระเด็นออกมาถือว่าตรงนั้นสัมผัสชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็นการตั้งแบบหยาบๆเนาะเพราะเรากัดแค่ให้มันเรียบ อ่า ถ้า ถ้าสังเกตเห็นจะมีเศษโลหะหลุดออกมาเนาะ จากนั้นหมุน ตัวแกน Z ออกนะครับ ปรับให้งานอยู่เต็มหน้าดอกกัด เซตศูนย์ เซตศูนย์ก็คือเราจะเริ่มค่าศูนย์ที่ชิ้นงานนะครับจะได้รู้ว่า อัตราการป้อนเราป้อนกินลึกเท่าไหร่ ในที่นี้ผมจะอัตราการป้อนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร สเกลก็จะมาที่ ศูนย์จุดสอง นะครับจากนั้นก็เดินกินชิ้นงาน การหมุนนะครับการหมุนพยายามให้หมุนให้สม่ำเสมอที่สุดนะครับ เพื่อให้ผิวของงานกัดเนี่ยออกมาเรียบ เราควรมีสารหล่อเย็นนะครับในการระบายความร้อนและระบายเศษ ที่ถูกตัดเฉือนออกแต่ในที่นี้ที่ ผมสาธิตให้ดูถ้าเราใช้น้ำยาหล่อเย็นเราจะไม่เห็น ตัวดอกกัดสัมผัสกับชิ้นงานนะครับ กัด ต้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับผมป้อน นะครับระยะกินนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ก็จะเป็นที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับเดินอีกครั้งหนึ่งน่าจะเรียบ ก็จะสังเกตว่าผิวด้านหนึ่งเรียบแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำทุกขั้นตอน เช่นนี้เหมือนกันทุกๆด้าน เราก็จะได้ ชิ้นงานที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามแบบที่เราต้องการ ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสาธิตการใช้เครื่องกัดในการผลิตชิ้นงาน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ